แบไต๋ Original ตอนนี้นะครับผมมาจากการที่ผม scroll Facebook ครับ แล้วผมก็เจอเพื่อนผมมันบ่นว่าทำไมซื้อเราเตอร์รุ่นนี้มา แต่พอต่อเชื่อมจริง มันไม่เห็นจะได้ความเร็วที่มันโฆษณาโม้เหม็นไว้ข้างกล่องเลยวะ โอ้ ทันทีที่เห็นปุ๊บผมก็คันไม้คันนิ้วนะฮะ พิมพ์อธิบายไป แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เอามาเล่าได้นี่หว่า ก็เลยเอามาเล่าซะตอนนี้เลยแล้วกันนะฮะ หัวข้อตอนนี้ชื่อว่าความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Wi-Fi นะครับผม วงการ network เนี่ยมันมีปริศนาและความดำมืดหลายอย่างที่ถูกปกคลุมด้วยสิ่งที่เราเรียกว่า marketing number ครับตัวเลขด้านการตลาดนี่แหละที่ทำให้บางทีว่าเราไปเห็นคำโฆษณาข้างกล่องแล้วเราก็รู้สึกว่าหูมันสามารถเชื่อมต่อได้เร็วขนาดนั้น เชื่อมต่อได้เยอะขนาดนั้น เชื่อมต่อได้ไกลขนาดนั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วบนโลกแห่งความเป็นจริงที่โดนกฎฟิสิกส์ครอบเอาไว้ Network Engineer อย่างผมนี่แทบจะต้องน้ำเช็ดน้ำตาบอกว่ามันได้แค่นี้แหละครับพี่ อ่ะเรามาดูกันว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่มันเข้าใจผิดกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็คือไอ้สิ่งที่เป็นตัวเลขข้างกล่องที่มันเหมือนจะเป็นความเร็วในการเชื่อมต่อ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความเร็วที่ทำได้จริง ๆ ครับเออฟังดูมันตลกไหมสมมติคุณจะไปเห็นตัว Wi-Fi router ที่เขียนตัวเลขข้างกล่องไว้ว่าเป็น Wi-Fi เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย Wi-Fi เอ เอ็กซ์ สามพันสองร้อย Wi-Fi เอ เอ็กซ์ เก้าพัน อีเลขพวกเนี้ยมันมาจากไหนกัน และอยู่ดีๆ เลขพวกนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่ามันคือความเร็วในการเชื่อมต่อได้ยังไงกันนะครับ ตัว Access Point Router หรือตัว Wi-Fi เนี่ย เวลามันปล่อยความถี่ออกมาเนี่ย ณ เวลานี้ถึงแม้ว่าจะมีความถี่ หก กิกะเฮิรตซ์ออกมา แต่ผมจะขอยกเอาไว้ก่อนนะฮะ ผมขออธิบาย สอง ความถี่หลักของโลกก็คือความถี่ สองจุดสี่ กิก แล้วก็ความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวเลขนั้นคือความเร็วสูงสุดที่สามารถเชื่อมต่อได้บนความถี่ สองจุดสี่ บวกกับความเร็วสูงสุดที่เชื่อมต่อได้บนความถี่ ห้า กิกผมขอยกตัวอย่างเป็นเราเตอร์สักตัวหนึ่งที่เขียนข้างกล่องไว้ว่า Wi-Fi เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวเลข หนึ่งพันแปดร้อย นี่มาจากไหน ก็คือมาจากความเร็วสูงสุดของ สองจุดสี่ นั่นก็คืออยู่ที่ หกร้อย เมกะบิตต่อวินาที รวมร่างกับความเร็วที่สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดบนความถี่ ห้า กิก ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิตต่อวินาที หกร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย ก็เลยกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ฝั่ง Marketing ก็เลยคิดว่า เออ งั้นเพื่อที่จะบอกสเปคว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันรองรับความเร็วเท่าไหร่ เราก็เอาความเร็วสูงสุดบวกกัน แล้วก็ใส่เป็นชื่อความสามารถไปเลยแล้วกัน ไม่ได้แปลว่าเลขสเปคจริงๆ แล้วรวมไปถึง รวมไปถึงนะ เดี๋ยวผมจะเล่าอีกหลายๆเรื่องเลย เวลาเราเชื่อมต่ออุปกรณ์มือถือโน้ตบุ๊กอะไรก็ตาม คุณไม่สามารถเชื่อมต่อ สอง ความถี่พร้อมกันได้ เพราะว่าณเวลานี้ชิปเซ็ตไม่ได้ออกแบบมาอย่างนั้น ถ้าคุณเชื่อมต่อแค่ สองจุดสี่ ความเร็วสูงสุดคุณจะสูงสุดแค่หกร้อย เมกะบิต ถ้าคุณเชื่อมต่อที่ ห้า กิก ความเร็วสูงสุดของคุณจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต นั่นเองครับ ข้อสองนะครับ ต่อให้อุปกรณ์ของคุณเชื่อมต่อได้สูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต ก็ไม่ได้แปลว่าคุณส่งข้อมูลได้ด้วยความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต งงไหมครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน มันเป็นเหมือนการสร้างถนน แต่ถนนอย่างเดียวใช้ขนข้อมูลไม่ได้ ตัวสิ่งที่จะขนข้อมูลได้เนี่ย มันจะคล้ายๆว่า อ่ะ โอเค เรามีถนน แต่คนขนข้อมูลจะเป็นรถที่ขนของใส่หลังคารถวิ่งไปบนถนนใช่ไหมครับ นั่นก็คือสิ่งที่จะมาขน Data วิ่งไปจริงๆก็คือโปรโตคอล ที ซี พี ไอ พี ที่ทำหน้าที่ในการขน Data อยู่บนถนนเชื่อมต่อนี้อีกทีนึง ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเชื่อมต่อได้ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต จะได้ความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต มันมี overhead จากสิ่งที่เรียกเป็นโปรโตคอลในการเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรโตคอล แปดสิบสองจุดสิบเอ็ด เอง ตัวโปรโตคอล ที ซี พี ไอ พี ที่เอามาวิ่งส่งข้อมูลเอง โดยพื้นฐานแล้วความเร็วในการเชื่อมต่อเนี่ย Network Engineer อย่างพวกเราจะหาร สอง เลยครับ เช่นต่อได้ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต ความเร็วในการขน Data สูงสุดจริงๆ คืออยู่แถวๆ หกร้อย เมกะบิต แต่มันมีตัวแปรหลายอย่าง เช่นตัวแปรเรื่องคลื่นความถี่ ตัวแปรเรื่องของคลื่นรบกวน ตัวแปรเรื่องของ noise ในระบบ ตัวแปรหลายๆอย่าง ดังนั้นน่ะเราจะถือว่าหาร สอง แหละ แต่ว่าถ้ามีรอบไหนที่มันได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาให้ถือเป็นโบนัสไปครับ นั่นก็คือถึงแม้อุปกรณ์จะต่อเชื่อมด้วยความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต แต่คุณก็ขน Data ได้สูงสุดแถวแถวประมาณ หกร้อย เมกะบิต เท่านั้นเองครับ และยังมีอีกนะครับ ข้อ สาม ครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะเชื่อมต่อได้ที่ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมขนจริงได้ หกร้อย แต่การที่คุณจะเชื่อมต่อด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิตได้ คุณจำเป็นจะต้องได้รับค่าสัญญาณที่ดีมาก ๆ เข้าช่วง Geek Only แบบนิด ๆ แล้วกันนะฮะ เวลาที่ Access Point ปล่อยสัญญาณมา และตัวอุปกรณ์รับสัญญาณได้ มันจะมีค่าความแรงในการรับสัญญาณ เราเรียกค่านี้ว่าค่า อาร์ เอส เอส ไอ นะครับ Receive Signal Strength Indicator นะครับ ค่า อาร์ เอส เอส ไอ นี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าอุปกรณ์รับสัญญาณได้เท่าไหร่ แต่ค่านี้ยังไม่ได้เอาไปใช้ เพราะว่าเวลาที่เรารับสัญญาณเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรครับ เราอะฟังเพื่อน เพื่อนส่งข้อมูลมาแปลว่าเพื่อนพูดกับเราใช่ไหมหูผมอะฟังเพื่อน แต่ความสามารถของหูผมที่จะฟังเพื่อนได้สัญญาณดีแค่ไหนก็เป็นเรื่องหนึ่ง มันก็ต้องดูปัจจัยแวดล้อมอย่างหนึ่งคือ สภาพแวดล้อมเนี่ยมันมี noise ใช่ไหมตอนนี้ผมอยู่ในห้องส่ง ผมพูดพูดพูดออกมาเนี่ยมันไม่มี noise รบกวน อาจจะมีเสียงแอร์เบาๆ อะไรเบาๆพวกนี้ค่า noise ที่จะมารบกวนผมอะมันน้อย ดังนั้นแปลว่าอะไรครับ เพื่อนพูดกับผม หรือผมพูดกับคุณผู้ฟังอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรครับ คุณได้ยินเสียงผมชัดเจนปกติแปลว่าค่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยคุณรับสัญญาณจากผมได้สูง แต่ถ้าผมพูดด้วยความดังเท่ากัน อย่างนี้ แต่คุณเอาเสียงผมไปฟังในผับไปฟังในร้านหมูกระทะ ที่คนชงเชงชงเชงชงเชงไอเสียงเหล่านั้นเป็นไงคะมันจะเป็น noise ที่มันเพิ่มขึ้นมา แปลว่ามันจะมารบกวนค่าสัญญาณที่คุณรับได้ แปลว่าอะไร การที่คุณอุปกรณ์ของคุณจะเชื่อมต่อได้ความเร็วสูงได้ คุณจะต้องอยู่ใกล้ๆเราเตอร์ อยู่ใกล้ๆ access point เพื่อให้ได้สัญญาณที่ดังพอ พอมากพอที่ทำให้ noise รอบๆอ่ะไม่มีผลรบกวนอะไรกับคุณ แปลว่าอะไรครับ การที่คุณจะนั่งเล่นให้ได้ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต คุณจะต้องนั่งอยู่ใกล้ๆเราเตอร์ประมาณแบบ สาม เมตร ห้า เมตรอะซึ่งในความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกคนจะนั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ ทุกคนอาจจะไปนั่งห้องของตัวเอง ทุกคนจะนั่งขยับออกไปหน่อยเราเตอร์อาจจะอยู่มุมนึงบ้างโซฟาอยู่อีกมุมนึง อุปกรณ์อยู่มุมนึง ทีวีอยู่มุมนึง รัศมีที่ไกลออกไปก็จะมีอะไรครับ ความสามารถในการเชื่อมต่อที่ลดลง ยิ่งอยู่ไกลออกไป สัญญาณที่ได้ก็จะแย่ พอสัญญาณแย่ noise ก็จะรบกวนมากขึ้น พอ noise รบกวนมากขึ้น ความเร็วในการเชื่อมต่อก็จะได้ลดลง พอลดลงความเร็วก็จะลดลงไปด้วยนะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นการยากที่คุณบอกว่านี่ไง ฉันซื้อเราเตอร์สูงสุดมาเชื่อมต่อได้ความเร็วนี่เลย นี่ได้ความเร็ว พันสองร้อย แต่ ระยะที่คุณใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ระยะที่อยู่ สาม เมตรรอบเราเตอร์ใช่ไหมล่ะครับ คุณก็ต้องไปอยู่ในระยะของคุณดังนั้นความเร็วมันก็จะค่อยๆหดลงไปนั่นเองนะครับ ข้อ สี่ ครับผม Wi-Fi เนี่ยใช้คลื่นวิทยุเป็น medium หรือเป็นตัวกลางในการส่งข้อมูล ซึ่งคลื่นวิทยุเนี่ยก็อยู่บนกฎของโลกฟิสิกส์นะครับ นั่นก็คือเวลาคุณส่งคลื่นออกมา ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในรัศมีที่คลื่นนี้มันทำงานอยู่เนี่ยแปลว่าอะไรครับ มันจะส่งแบบ half duplex คือต้องผัดกันส่ง ผัดกันรับ เช่น ถ้าเกิดว่า access point ผม ผมปล่อยความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ที่ channel นี้ออกมา คนที่มาเกาะ Wi-Fi ที่ผมปล่อยเนี่ย ทุกคนจะเชื่อมต่ออยู่ภายใต้ความถี่เดียวกัน แปลว่าทุกคนต้องผัดกันส่งผัดกันรับนะ ให้นึกถึงสมัยเวลาที่เอ่อถ้าใครอยู่ในยุคแบบว่านะ มีอายุพอสมควรนะฮะ คุณอาจจะเล่นตัวเครื่องวิทยุหรือเครื่องวอลใช่ไหม เวลาที่คุณกดวอลปุ๊บเนี่ยแปลว่าคุณต้องการจะส่ง พอคุณส่งปุ๊บเนี่ยคนอื่นจะไม่สามารถส่งได้ เพราะว่าคุณส่งอยู่ แบบเดียวกันถ้า access point ส่ง Data อยู่ มือถือเครื่องอื่นก็ต้องรอ แล้วถ้ามือถือเครื่องนี้ส่ง Data กลับหา Access Point เครื่องอื่นก็ต้องรอ การที่เราทุกคนผลัดกันใช้ตัวกลางที่เป็นคลื่นวิทยุเนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าอะไร ไอ้ความเร็วในการเชื่อมต่อที่คุณได้ มันจะเหมือนกับถูกหารโดยจำนวน Client ที่คุณต่ออยู่ทั้งหมดนั่นเอง ยกตัวอย่างคร่าวๆนะฮะอย่างเช่น Access Point หนึ่ง ตัว แล้วมี Client ต่ออยู่ สิบ คน เราอาจจะคิดหลวมๆว่าภายในเวลาสัก สิบ วินาทีหรือ หนึ่ง วินาทีเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่า Client พวกนี้มีการ request data เข้ามาพร้อมกันนะในความเป็นจริงมันไม่ได้พร้อมกันหรอก เพราะว่ามันต้องมีกฎในการส่งข้อมูลอยู่ มันต้องผัดกันส่งอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยถ้าเรามองในกรอบของ หนึ่ง วินาทีมันก็เปรียบเสมือนว่าใน หนึ่ง วินาทีนี้มี Client สิบ คนมาหารความเร็วในการเชื่อมต่อคุณอาจจะคิดหลวมๆว่าเป็นหาร สิบ ก็ได้ แต่ว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้หาร สิบ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ว่าทุก client ใช้งานพร้อมกัน รวมไปถึงครับ ไม่ใช่ว่าทุก client มีความสามารถในการเชื่อมต่อเท่ากันด้วย สิ่งนี้มันก็จะถูกเรียกว่ากระจายความเร็วกันไปตามความสามารถของ client แต่ละคน และก็การ access เข้าสู่สิ่งที่เราเรียกว่า airtime หรือว่าเวลาที่ access point ในการให้บริการ user แต่ละคนนั่นเองนะฮะ แต่ที่แน่ๆ ถ้าคุณเล่นคนเดียวอ่ะใช่ คุณได้ความเร็วสูงสุดแต่ในความเป็นจริงคุณซื้อเราเตอร์มาหนึ่งตัว มันมีอุปกรณ์ชิ้นเดียวเกาะงั้นเหรอครับ ทีนี้ครับตัวแปรที่จะมีผลต่อความเร็วในการส่งข้อมูลมีอยู่หลักๆ สาม อย่างนะฮะ อย่างที่ หนึ่ง ก็คือจำนวนเสาหรือที่ภาษา network เราเรียกว่า spatial stream ว่าส่งได้กี่ stream นะครับ สมัยก่อนมันมีแค่เสาเดียว สอง เสา สาม เสา สี่ เสา แปด เสา พวกนี้นะฮะ ถ้า สี่ เสาจะอยู่แถวเทเวศ ถัดมาก็คือตัวความถี่ channel width ก็คือความกว้างช่องสัญญาณจะเป็น ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Wi-Fi หก จะ allocation ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ หก อี แล้วก็ เจ็ด เนี่ยจะ allocation ได้สูงสุดที่ สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ว่าเรามองที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์เป็นหลักแล้วกัน ที่ว่าเป็นสูงสุดของที่เป็น mass ณ ตอนนี้ ถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของระยะ สมมุติว่าคุณมีมือถือที่เชื่อมต่อได้จำนวนเสาเยอะอ่าคุณมีมือถือที่สามารถ allocate ตัวสัญญาณช่องสัญญาณได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์คุณนั่งใกล้หรือนั่งไกล access point ถ้าคุณอยู่ใกล้คุณก็จะสามารถเชื่อมต่อได้ด้วย rate ที่สูงๆได้ ถ้าคุณอยู่ไกลคุณโดน noise รบกวน rate ในการเชื่อมต่อก็จะต่ำลง ถึงแม้ว่าคุณจะมีจำนวนเสาที่เยอะจำนวน channel width ที่กว้างก็ตามนะครับผมนี่คือเป็นปัจจัยหลักๆ สาม อย่างที่จะมีผลต่อความเร็วในการเชื่อมต่อ ทีนี้เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งในตัวแปร สามสี่ อย่างเนี้ยมันจะมีอยู่แค่อย่างเดียวที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยซอฟต์แวร์ นั่นก็คืออะไรครับจำนวนเสานั่นเองนะครับ ตัวเราเตอร์ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขามี สอง เสา สี่ เสาอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณอยากจะได้ความเร็วสูง คุณก็จะซื้อเราเตอร์ที่เสาเยอะๆมา เพราะว่ามันเป็นอย่างเดียวที่มันไม่สามารถเปลี่ยนทางซอฟต์แวร์ได้ ไอ้ซอฟต์แวร์เนี่ยคือคุณไปกำหนดความเอ่ออย่างเช่นความถี่เนี่ยผมกำหนดความถี่ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ พวกนี้ผมสามารถเปลี่ยนได้ เรื่องระยะเนี่ยผมก็สามารถแค่อะไรครับเดินเข้ามาใกล้ๆระยะเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมสามารถขยับได้ แต่เสาเป็นสิ่งที่ซื้อเพิ่มทีหลังไม่ได้ ผมเล่าตรงนี้เพราะว่าความเร็วในการเชื่อมต่อสูงๆคุณได้มาจากเสาเยอะๆคุณก็เลยไปซื้อเราเตอร์เสาเยอะๆมาโดยคาดหวังว่าเสาเยอะๆจะช่วยเพิ่มความเร็วของคุณได้ แต่อย่าลืมนะฮะกฎฟิสิกส์ในการคุยกัน คุณส่งข้อมูลหาผมด้วย สี่ เสา แต่อุปกรณ์ขารับของผมที่เป็นโทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันนะฮะมือถือโน้ตบุ๊กและ client ใดๆก็ตาม ยังคงอยู่ที่แค่ สอง เสาครับเอ่อเมื่อก่อนมี สาม เสาอยู่แต่ปัจจุบันแทบไม่ได้ทำแล้วตั้งแต่เข้า Wi-Fi เอ ซี มานะฮะตั้งแต่ Wi-Fi เอ ซี มา client ทั้งหมดมีแค่ หนึ่ง หรือ สอง เสา maximum สอง เสาเท่านั้น ดังนั้นการที่คุณซื้อเราเตอร์ สี่ เสามา ก็คือเชื่อมต่อได้แค่สูงสุด สอง เสาอยู่ดีครับ อ้าว แล้วฝั่งผู้ผลิตเขาจะใส่เราเตอร์ สี่ เสา แปด เสามาทำเกลืออะไรเลยเนี่ย อธิบายอย่างนี้ก่อน มันมีเทคโนโลยีที่ช่วยในการทำให้เสาหลาย ๆ เสามีประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลมากขึ้น เราเรียกว่า เอ็ม ยู ไมโม แต่ เอ็ม ยู ไมโม เนี่ยจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อ Client นั้นน่ะรองรับความสามารถ เอ็ม ยู ไมโม เหมือนกัน และ Client นั้นไม่เคลื่อนที่ไปไหน ต้องต้องอยู่กับที่เพราะว่าจะต้องล็อกทิศของการยิงเรดิโอไปยังทิศของ Client ตัวนั้น ซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าอุปกรณ์โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เนี่ยจะรองรับ เอ็ม ยู ไมโม แต่อุปกรณ์มือถือที่เดินไปเดินมา walk around เนี่ยจะไม่รองรับ เอ็ม ยู ไมโม ครับ ดังนั้นมือถือจึงไม่ได้ประโยชน์สิ่งใด จากการที่เราเตอร์มีเสาเยอะ โอเค คนได้รับผลประโยชน์ก็คือโน้ตบุ๊กที่ตั้งอยู่เฉยๆด้วย ดังนั้นมันจะอยู่ในออฟฟิศครับถึงจะมีประโยชน์ แต่ว่าถ้าอยู่ในบ้านหรืออะไรโอเคโน้ตบุ๊กมันอาจจะไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะมันต้องอยู่ในออฟฟิศที่แบบว่าโอ้มีโน้ตบุ๊กตั้งอยู่เป็นแบบ ห้าหก เครื่อง สิบ สิบ เครื่องพวกเนี้ย MU MIMO ถึงจะมีผลนะครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งที่มันจะได้กรณีที่มีเสาเยอะๆ ก็คือการที่คุณทำ mesh กับ mesh คุยกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นเราเตอร์ สี่ เสาคุยกับเราเตอร์ สี่ เสาเหมือนกัน อย่างเงี้ยมันสามารถ associate ความเร็วสูงได้ แต่ client เนี่ยคุณมี สี่ เสา client มี สอง เสา สุดท้ายก็คุยแค่ สอง เสาอยู่ดี ดังนั้นนะฮะจากข้อ ห้า สรุปก็คือจำนวนเสาที่เยอะเนี่ยไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าสุดท้าย client ก็มีแค่ สอง เสาครับ สุดท้ายผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับผม เวลาที่เราซื้ออุปกรณ์มา อ้าว อย่างนี้ผู้ผลิตเนี่ยหลอกลวงเราหรือเปล่า เพราะว่าเลขข้างกล่องมันบอกว่าเลขหนึ่งแต่พอเชื่อมต่อจริงๆ สุดท้ายแล้ว เราก็จะตันอยู่ที่เลขเลขหนึ่งคือเลขของอุปกรณ์สูงสุดในบ้านเรา มันต่อได้แค่นั้นอยู่ดี จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่าผู้ผลิตเขาก็มีหน้าที่ในการสร้างสรรค์ฮาร์ดแวร์รีดเร้นศักยภาพของเทคโนโลยีให้ได้มากที่สุดก่อน เพราะว่าเมื่อสิ่งเหล่านั้นอ่ะปล่อยออกสู่ตลาดแล้ว ค่าสูงสุดที่ได้ มันจะดึงค่าเฉลี่ยของระบบน่ะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะฮะ ลองย้อนกลับไปสมัยก่อนตอนที่เราใช้เราเตอร์ง่ายๆที่บ้านเน็ตความเร็วเท่าไหร่สองสามร้อยเมกนะ คุณกด speed test บน Wi-Fi ควรจะได้ สามสิบ เมก ห้าสิบ เมก ร้อย เมก ปัจจุบันเดี๋ยวนี้คุณ speed test บน Wi-Fi อย่างน้อยๆก็ประมาณ สามสี่ร้อย เมก แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นความเร็วฉูดฉาดข้างกล่องแบบอู้แบบกดมาต้องได้ เก้าพัน อะไรอย่างนี้ข้างกล่องเคลมไว้อะไรเงี้ยแต่มันก็เพียงพอต่อการใช้งาน ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ว่าข้อที่หนึ่ง user จะได้ไม่รู้สึกว่าผู้ผลิตเนี่ย overclaim ส่วนฝั่งผู้ผลิตก็รบกวนนะฮะ ลดความ overclaim ให้มันน้อยๆลงหน่อย แล้วก็ให้ความรู้ user กลับมาเยอะๆบ้างจ้ะประมาณนี้แหละ สุดท้ายถ้าใครงงนะฮะ จ้าง วี อาร์ ออนไลน์ไปติดตั้งได้ ทั้งเจ้าของบ้านก็จะไม่งงนะฮะ นั่นแหละครับผม โอ้ยเหนื่อย